สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาวันนี้พบกัน วันเสาร์สัปดาห์ที่34สัปดาห์สุดท้ายแล้วเป็นเสาร์สุดท้ายแล้ว ของปีพิธีกรรมของเรานะครับ วันนี้พระวาจาที่นำมาเล่าสู่กันฟังนำมาแบ่งปันกันนะครับก็มีดังนี้นะครับก็บอกว่า จงตื่นเฝ้าอธิษฐานภาวนาอยู่ตลอดเวลาเถิด เพื่อท่านจะมีกำลังหนีพ้นเหตุการณ์ทั้งปวงที่จะเกิดขึ้น ไปยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์บุตรแห่งมนุษย์ได้ จงตื่นเฝ้าอธิษฐานภาวนาอยู่ตลอดเวลาเถิดเพื่อท่านจะมีกำลังหนีพ้นเหตุการณ์ทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นนี้ ไปยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์บุตรแห่งมนุษย์ได้ นักบุญลูกาบทที่21ข้อ36นะครับ พี่น้องนี่คือบท พระวาจาที่ลูกาเขียนไว้เป็นสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะครับก็คงจะสุดท้ายแล้วก็ไม่คงจะต่อไปก็คงจะเริ่มปีพิธีกรรมใหม่ในสัปดาห์ต่อไปแล้วนะนี่ ให้อธิษฐานภาวนา ให้สวดภาวนา อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะ เพื่ออะไรเพื่อจะมี กำลังจะมี พลังพอที่จะหนี พ้นจากเหตุการณ์ทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นหนีจากภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ แน่นอนนะเพื่ออะไรเพื่อไปเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าเพื่อไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า บุตรแห่งมนุษย์นั่นคือคำเตือนคำอธิษฐานภาวนาคำสอนที่ลูกาก็บันทึกไว้เดี๋ยวเขาบอกว่าให้ตื่นเฝ้าอธิษฐานภาวนา ก็คือเวลาที่เราภาวนาเราก็มีจิตใจที่ผูก มั่นยึดติดอยู่กับพระเป็นเจ้านะครับการสวดภาวนาก็คือการ สนทนาการพูดคุยการอยู่ต่อพระเป็นเจ้าแล้วก็ชีวิตของตนนั้นก็มีส่วนในการเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นะครับการภาวนาและการภาวนานี้เองก็จะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวชีวิตของเรานั้นให้อยู่กับพระเจ้าให้เป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าได้นะครับแล้วก็ จะได้ มีกำลังที่จะ รอดพ้นจากเหตุการณ์ไม่ดีต่างๆใช่ไหมพยันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นก็จะสามารถ พ้นไปจากชีวิตของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ก็เป็นพระวาจาจริงๆที่จะเตือนชีวิตจิตใจของเราเป็นพระวาจาที่จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะครับในชีวิตแต่ละวันปกติเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเราก็ได้รับการอบรมสั่งสอนมาแนะนำมาบอกว่าให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็สวดภาวนา นะครับสวดภาวนาขอพรจากพระเจ้าสำหรับการเจริญชีวิตในแต่ละวันเพื่อมีความเข้มแข็งในการเอาชนะความ ไม่ดีต่างๆความอ่อนแอต่างๆใน ชีวิตประจำวันที่เรามีในชีวิตแห่งความเป็นมนุษย์ของเราบนโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง เราตื่นขึ้นมาแล้วนะครับในวันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ใช้เวลาที่พระองค์ประทานให้กับเรา วันนี้ไม่ทราบเราจะไปที่ไหนไปทำอะไรจะไปพบกับใครอะไรต่างๆเราก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะแล้วในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ชีวิตของเราต้องมีจิตสำนึกต้องมี กำลังใจต้องมี สติ ที่จะยึดติดอยู่กับพระเป็นเจ้าใช่ไหมต้องระลึกถึงพระองค์เสมอบ่อยๆในชีวิตประจำวันแน่นอนก็คงไม่ใช่ต้องสวดภาวนาแบบพิธีการตลอดทั้งวี่ทั้งวันนั้นคงไม่ใช่แต่ว่าในขณะที่เราทำกิจการต่างๆขณะที่เราขับรถขณะที่เราทำงานขณะที่เราพบปะพูดคุยกับผู้คนนั้นในเบื้องลึกของจิตใจ เราก็ต้องมั่นใจว่าเรามีความเชื่อความวางใจเลื่อมใสศรัทธาในพระเจ้าแล้วก็ เป็นพระองค์เองที่จะนำชีวิตของเราที่จะทำให้เราได้ทำสิ่งนี้สิ่งนั้นในสังคม ในบ้านในที่ทำงานในที่ใดๆก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ก็ ชีวิตของเราเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็คือ การภาวนาคือการ <coughs> มีชีวิตที่ มีพระเป็นเจ้าอยู่ชิดสนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าการที่ถึงพระเป็นเจ้าในระหว่างวันเนี่ยนะก็ความจริงแล้วก็เป็นเพียงแต่ว่าให้เรา สำนึกบ่อยๆคิดถึงพระเป็นเจ้าบ่อยๆในชีวิตประจำวันของเราอาจจะหลังจากที่ เราจะไป ทำกิจการต่างๆนะ ทำนู่นจะขับรถเนี่ยก่อนขับรถก็สวดนิดนึงขอพรพระเจ้าคุ้มครองก่อนทานอาหารก็สวด ก่อนทานอาหารคุณขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหาร หลังอาหารก็เหมือนกันนะครับหรือก่อนที่จะ ทำงานและอื่นนิดเดียวเพียง15 วินาทีนะ1 นาทีหรืออะไรก็แล้วแต่เราสงบจิตใจคิดถึงพระเจ้านะครับนี่คือวิธีการที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น อยู่กับพระเจ้ามีการสนิทสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าเสมอเราคงไม่ต้องไปสวดสายพระคำทีละสายอะไรก่อนที่จะออกรถอะไรคงไม่ใช่แต่ว่า ระลึกนึกถึงพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอให้ลูกได้ ไปถึงที่ทำงานโดยปลอดภัยขอให้ลูกได้ขับรถไปในวันนี้อย่างดีอะไรต่างเหล่านี้หรือว่าเวลาที่จะประชุมก็ในใจก็ข้าแต่พระเจ้าขอลูกประชุมวันนี้ขอทรงนำสติปัญญาความนึกคิดของลูกให้สามารถที่จะคิดนึกและก็กระทำสิ่งที่ดีงามนะครับเหล่านี้ง่ายๆนะครับแต่ว่าสำคัญก็คืออย่าลืมนะครับที่เราจะทำเขามีกำหนดให้สวดก่อนอาหารหลังอาหารเนี่ยก็เพื่อเนี่ยอันนึงนะก็เพื่อจะได้คิดถึงพระเจ้า นะแต่ว่าถ้าเราทำบ่อยกันนั้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพี่น้องทุกคนมีกำลังใจที่จะกระทำสิ่งนี้นะครับสิ่งนี้ก็คือการ คิดถึงพระเป็นเจ้าสนิทสัมพันธ์สนทนากับพระองค์ในเสมอทุกๆวันทุกๆเวลาถ้าเรามีโอกาสนะครับแล้วก็ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิต สถิตกับท่านทั้งหลายเทอญ